นิทานสายรุ้งของหัวใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่งดงามราวภาพฝัน มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่ามิตรภาพผู้คนในหมู่บ้านนี้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ ใบบัว เธอแตกต่างจากคนอื่นๆ ใบบัวมักจะเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ค่อยเล่นกับเพื่อน และใบหน้าของเธอ มักจะดูหม่นหมองอยู่เสมอ วันหนึ่ง มียายเฒ่าใจดีคนหนึ่งผ่านมาที่หมู่บ้าน ยายเฒ่าสังเกตเห็นใบบัวที่นั่งเหงาอยู่ใต้ต้นไม้ จึงเดินเข้าไปหา
หนูดูเศร้าสร้อยนะ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ยายเฒ่าถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ใบบัวเงยหน้า
ขึ้นมองยายเฒ่าหนูไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ หนูรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีความสามารถเหมือนเพื่อนๆ ทุกคนดูเหมือนจะมีสิ่งที่พิเศษ แต่หนูไม่มีเลย
ยายเฒ่าพยักหน้า บางครั้งเราก็รู้สึกแบบนั้นได้นะ แต่หนูรู้ไหมว่า ทุกคนล้วนมีความพิเศษ ซ่อนอยู่ในตัวเอง เหมือนกับสายรุ้งนั่นแหละ ยายเฒ่าชี้ไปบนฟ้าที่กำลังมีสายรุ้งทอดยาวหลังฝนตก สายรุ้งเหรอคะ ใบบัวถามด้วยความสงสัย ใช่แล้วจ้า สายรุ้งมีหลายสี แต่ละสีก็สวยงามแตกต่างกันไป ไม่มีสีไหนด้อยกว่าสีไหนเลย และเมื่อทุกสีอยู่รวมกัน ก็ยิ่งสวยงามน่ามอง จริงไหมจ๊ะยายเฒ่าอธิบายหัวใจของคนเราก็เหมือนกัน หัวใจของทุกคนต่างมีสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ และสีเหล่านั้นก็คือ ความดีความเมตตา ความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์ ความพยายาม และอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ยายเฒ่าส่งสร้อยคอรูปหัวใจเล็กๆ ให้ใบบัวนี่คือ หัวใจ สายรุ้งนะจ๊ะ ลองสวมมันไว้ดูสิ แล้วหนูจะค่อยๆ ค้นพบสีสันที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของตัวเอง ใบบัวรับสร้อยมาสวม เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดใจ นับตั้งแต่วันนั้น ใบบัวพยายามที่จะเปิดใจเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากขึ้น เธอเริ่มช่วยงานบ้าน เพื่อนบ้าน ช่วยยายเฒ่าเก็บผัก แบ่งปันขนมให้เพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆ ไม่เข้าใจบทเรียน เธอก็อาสาอธิบายให้ฟัง ถึงแม้จะตะกุกตะกักบ้าง แต่เธอก็พยายามอย่างเต็มที่ วันเวลาผ่านไป ใบบัวเริ่มสังเกตเห็นว่าหัวใจของเธอไม่ได้หม่นหมองอีกต่อไป แต่กลับมีแสงสว่างและสีสันที่สดใสขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเธอช่วยเหลือผู้อื่น หัวใจของเธอก็ส่องประกายสีเขียวของความเมตตา เมื่อเธอพยายามทำสิ่งที่ยากสำเร็จหัวใจของเธอก็ส่องประกายสีแดงของความกล้าหาญ และเมื่อเธอซื่อสัตย์กับตัวเองและผู้อื่น หัวใจของเธอก็ส่องประกายสีน้ำเงินของความจริงใจ ใบบัวไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าใครอีกแล้ว เพราะเธอรู้แล้วว่าเธอมีหัวใจสายรุ้งที่เปี่ยมไปด้วยสีสันและความพิเศษมากมายไม่แพ้ใคร และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อใบบัวแบ่งปันความสุขและช่วยเหลือผู้อื่น หัวใจของเธอก็ยิ่งเปล่งประกายเจิดจ้า และส่งผลให้ผู้คน รอบข้างมีความสุขไปด้วย คติสอนใจ ทุกคนล้วนมีความพิเศษและความดีงามซ่อนอยู่ในตัวเอง เพียงแค่เราเปิดใจ ค้นหา และแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านั้นออกไป โลกก็จะงดงามเหมือนสายรุ้งที่ทอดยาวบนท้องฟ้า คุณคิดว่าใบบัวจะใช้สีสันจากหัวใจสายรุ้งของเธอไปทำอะไรอีกบ้างในอนาคตคะ